ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในสรุปทองรายวันกับ ARR Gold Trading พบกับผมชวนัย อคพัฒนกุล ผู้แนะนำการลงทุนจาก ARR
ราคาทองคำวันนี้ก็เลือกทางจนได้นะครับ หลังจากที่ตัวเลขเงินเฟ้อออกมาต่ำกว่าที่คาดการไว้ซะอีกนะครับ มันก็เลยเพิ่มความเชื่อว่าเฟดน่าจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ย หรือยุติการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คิดไว้ และการที่เฟดก่อนหน้านี้บอกว่าอาจจะมีการขึ้นดอกอีก 2 ครั้งเนี่ยมันอาจจะหายไปสักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ในขณะที่ทางฝั่งยุโรปเขายังรบกันไม่จบนะครับ แน่นอนว่าทาง ECB หรือธนาคารกลางยุโรปจะต้องขึ้นดอกต่อไป แต่ทางฝั่งสหรัฐเนี่ยมันมีทีท่าว่าใกล้จบแล้วเงินมันก็ไหลไปทางฝั่งยุโรปกันนะครับ ถ้าไปดูค่าเงินยูโรเมื่อวานนี้พุ่งโอ้โหแบบแท่งเขียวยาวเลยนะครับ ส่วนดอลลาร์ก็แดงยาวลงมา กลับกันนะครับ ดังนั้นในระยะสั้นวันนี้ถ้าคิดจะเล่นเมื่อวานนี้เราคุยกันไว้ว่าถ้ามันเลือกข้างบนเนี่ยมันจะมาแกว่งในกรอบบนก็คือ 40 ถึง 80 นั่นเองนะตอนนี้อยู่ครึ่งกรอบพอดีทำยังไงก็เหมือนที่เราเล่นไปเมื่อสักเดือนที่แล้วอะฮะ ก็เนี่ยเข้าเลยครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ไปรอปล่อย 7 8 แล้วก็ไม้สุดท้ายอาจจะแบบห่อเข้าไปเผื่อไปแตะ 9 ก็ได้นะครับ ส่วนเงินอีกครึ่งหนึ่งก็เนี่ยมารอ 5 4 3 นะครับ ก็แค่นี้เลยนะครับ เล่นในกรอบบนไป ส่วนกรอบล่างนี้ก็คงจบกันไปนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะก็ เดี๋ยวปลายเดือนนี้จะมีประชุมเฟดอีกครั้งหนึ่งถ้ายังบอกว่าเอ้ยมันยังไม่ถึงมันลดลงก็จริงแต่มันยังไม่ถึงเป้าที่ 2% น่ะฉันจะขึ้นดอกต่ออันนั้นค่อยมาดูกันอีกทีมันอาจจะแกว่งกลับมากรอบล่างอีกครั้งหนึ่งก็ได้แต่เอาเป็นว่าตอนนี้มันอยู่กรอบบนแล้วก็เล่นกรอบบนกันไปนะครับ ทองคำแท่ง 965 บ้านเราเช้านี้ก็บวกมาถึง 32,000 จนได้ราคาขายนะหลังจากที่รอขายมาหลายวันนะครับก็ขายไปเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวกดให้ดูนะครับก็ปัจจัยมาจากอะไรก็แน่นอนนะทองคำสปอตมันขึ้นแต่บาทเราก็ยังคงแข็งต่อเนื่องนะอันนี้ไม่แน่ใจว่า น่าจะกระทบจากดอลลาร์ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งน่าจะเป็นประเด็นภายในประเทศด้วยนะครับว่าการเลือกนายกอาจจะไม่มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับมันก็เลยทำให้นักลงทุนเขามีความเชื่อมั่นในค่าเงินบาทนะครับก็อันเนี้ยดูประวัติการซื้อขายนะก็ไม้ล่าสุดผมเข้าไปเท่าไหร่นะ 31,800 ก็ขาย 32,000 เป๊ะเลยเมื่อคืนนี้ก่อนนอนนะครับก็มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับของการเปิดบัญชีอันนี้เป็นออมทองของ ARR นะก็เราสามารถซื้อขายได้ตลอดเวลานะครับถึงมันจะตั้งออเดอร์ไม่ได้แต่เราก็ ใช้เงื่อนเวลาแทนมันก็ทำได้เหมือนกันมันไม่มีภาษีไม่มีค่าคอมอยู่แล้วนะครับใครสนใจก็กดที่โปรไฟล์หรือเนี่ยโทรมาสอบถามก็ได้อันนี้จะปลอดภัยที่สุดในช่วงนี้นะครับหลังจากที่มีเพจปลอมเนี่ยเกลื่อนกลาดไปหมดดังนั้นก็อยากให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ คือย้ำว่าถ้าที่ไหนมีประกันผลตอบแทนเนี่ยให้ ระวังไว้เลยว่าอาจจะเป็นของปลอมนะครับของจริงเราประกันไม่ได้ถ้าประกันได้เราก็คงไม่ต้องหาลูกค้าเราเอาเงินไปเล่นเองดีกว่านะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วมาพบกันใหม่กับ ARR สวัสดีครับ